อันนี้เจ้า พี่ใหญ่ของเราขึ้น รถเทรลเลอร์ครั้งแรกครับ มันจะไป ลงงานให้พี่บุญเกิดเสี่ยบุญเกิดครับวันนี้ ก็เลยขึ้นแล้วเมื่อกี้ ไปไม่ได้ลมอ่อนยางมันไม่มีลมเลยเลยต้องมาทำใหม่ เลยขึ้นคันนี้ครับ เทรลเลอร์ของเราทำเองครับคือช่างปลั๊ก ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าก็ลองดูก่อนครับจะลอง วันนี้แหละครับผม จะลองขึ้นดูก่อนว่า เจ้าพี่ใหญ่ของเราจะขึ้นได้หรือเปล่าหรือ เทรลเลอร์ สุรัตน์ค้าข้าวเบอร์33คันนี้จะรับไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ต้องหาวิธีแล้วครับทีนี้ อาจต้องซื้อหางโรเบตมาใส่แล้วครับ ว่างานเราต้องย้ายเคลื่อนย้ายบ่อยๆ ถ้า เทรลเลอร์ไม่ มาตรฐานหรือ รับน้ำหนักตัวนี้ไม่ได้ก็อันตรายครับ ก็เลย วันนี้จะลองดูก่อน ลองความพร้อมก่อนออกงานใหญ่ วันนี้จะไปขุดปากบ่อครับประมาณ200เที่ยว ก็เลย200บ่อ ปากบ่อ ให้เสี่ยบุญเกิด แล้วก็เติมลมดูก่อน จะทดลองดูก่อนวันนี้ จอดเต็มเลยครับเนี่ย 4-5 คันรถเสียทางนั้นครับ เสียมั่งใช้มั่งได้มั่ง รอเติมลมเสร็จก่อนครับ ตัวนี้SM 200 รุ่นเพนนะตัวนี้ครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ21 ตัน ถือว่าลองมาแล้วเมื่อวานประมาณ รับงานมา พอทำงาน8 ชั่วโมงครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เห็นโชเฟอร์ว่าขับดีมากเลย มันต้องดีเลยครับมันเป็นของใหม่ ติดป้าย ที่ขาดไม่ได้คือ สุรัตน์ค้าข้าวครับต้นตำรับ แต่เราแตกแยกเป็นบริษัท หลายบริษัท มีห้าง สุรินทร์เกษตรอุตสาหกรรม บุรีรัมย์โลหะกิจ สุรัตน์ค้าข้าว ธีรทรโลจิสติกเราทำบริษัทขนส่งด้วยครับ รถเราวิ่งขนส่ง ช่วงนี้ก็งานก็เยอะ ถือว่าเรามีงานทำตลอด ทีนี้มาหันมาทำตัวรถขุด เป็นธุรกิจใหม่ของเรา นะครับเนาะ แล้วเราก็ ช่วงนี้ก็ซื้อมันครับแต่มันน้อยมากครับช่วงนี้ มันนิดเดียวมันมาวันตัน2 ตัน ก็เลย ให้ลูกทีมงานเราก็สับตากกัน อยู่ในธุรกิจทำอะไรก็ยากครับ รอดูครับนะ อันนี้ก็เป็นตัวเก่าของเรา ตัวเล็ก อยู่50กาโต้ ตัวนี้จะเอาไว้ ไปทำงานทำได้หลากหลายครับ ขุดโม่ปูนผสมปูน ทำปูน โม่ปูนผสมปูนของเราแล้วก็ อาจจะให้ไปช่วยงาน คอยดินเกียร์ดิน ปรับ มันเราปรับดินนะฮะ ตอนขุด โคกน้องนาจะใช้ตัวนี้ รวมด้วย อ๋อไฮดรอลิกแตก ไฮดรอลิกแตก ยากครับ รถหลายคันรถเก่าก็มีรั่วมีซึมเยอะมากเลยครับ ลำบากครับ ใช้รถเก่าก็ลำบาก อยากได้รถใหม่ทุกคันนะครับแต่ว่าเลือกครับ ก็ด้วยเรื่องทุนทรัพย์แหละครับ อันนี้เป็นรถขนส่ง อาหารสัตว์ของเราครับ ธีรทรโลจิสติก ทีมงานธีรทร ทีมงาน ของเรา รอสักครู่ รอเติมลมเสร็จก่อนจะได้ดูการขึ้นเทรลเลอร์ ลองดูว่าจะไหวหรือไม่ไหว เทรลเลอร์จะรับน้ำหนัก เจ้า พี่ใหญ่ SK 200เราได้หรือเปล่า ก็เทรลเลอร์คันนี้ก็น่าจะได้ใช้งานแถวๆนี้แหละครับ พูดถึงเราจะไป วิ่งไปไกลๆไม่ได้ครับผม ถ้าได้เคลื่อนย้ายก็เคลื่อนย้าย ในละแวกแถวนี้ครับ วันนี้ก็มีงานครับของพี่หมียังเหลือประมาณ2 ชั่วโมง จะใช้รถเล็ก พี่หมีอยู่ข้างๆนี่ครับจะใช้รถเล็ก ไปเกียร์ หน้าดินให้แกเมื่อวานรถใหญ่เข้าไม่ได้มันจม ก็เลยจะใช้รถเล็ก รถเล็กคูโบต้า U55 ครับไปช่วย ไปเกียร์หน้าดิน มาดูกัน ว่าจะ ขึ้นไหวหรือเปล่า ไม่ได้เช็คลมก่อน ครับเติมลมเรียบร้อย ขับมาโดย บางชานจะขับมาเอง บางชานก็ถือว่าฝีมือ เป็นโชเฟอร์รถเทรลเลอร์ รถล่อง ได้ขับได้ทุกอย่าง บางชานก็ไม่ธรรมดาครับ อันนี้ก็เทรลเลอร์เราทำเองเราทำหางปลากันเอง เราเรียนรู้กันไปครับ ถือว่าเรียนรู้กันไป หางปลาเราเพิ่งทำ ก็ เหมือนกับว่า ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่ก็ ต้องลองครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีประสบการณ์ ต้องใช้ประสบการณ์ทั้งนั้นครับ ลองผิดลองถูกก่อน แต่ก็ ต้องตั้งไว้ที่ เขาไม่ประมาท จะไม่ประมาทนะ ไม่ประมาทจะไม่ นี่จะขึ้นเทรลเลอร์ครั้งแรกนะครับ ปลัก ขึ้นตรงนี้นะ
ถ้าก็เหยียบเบรกหน่อยครับ
ปลักไปไหนล่ะปลัก มันต้องขึ้นบนรถไอ้ปลักอ่ะเนาะ มันต้องนั่งบนรถอ่ะ
ก็เหยียบเบรก
อันนี้ บางชาจะลอง ลงเทรลเลอร์ครับวันนี้ ลองดูก่อนว่าจะ ได้ไหม การขึ้นเทรลเลอร์ครั้งแรกของ พี่ใหญ่เรา ขอให้ปลอดภัย ขึ้นแบบระมัดระวังที่สุด ถือว่าประสบการณ์ ของบังก็ไม่ธรรมดา ต้องระมัดระวังครับของแบบนี้ ระวังครับ ของเราก็ต้องศึกษากันไปนะครับ ลองดู ว่า จะรับน้ำหนักได้ไหมปักขึ้นข้างบนเลย เป็นนั่งเบรกเหยียบเบรกเลย ช่างปักขึ้นไปนั่งข้างบนครับเหยียบเบรก เนี่ย โดนไม้ครับ แตะโดนไม้ โอ้ ไม้หักเลยครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ กดนี้แหละกดนี้แหละก่อน เอาออกได้ไหม เอากดพื้นก่อนไปเลยไง กดพื้นดีกว่า ลองดูครับ ความปลอดภัยต้องใจเย็นที่สุดครับความปลอดภัย ของเรา ปลอดภัยของรถ เราถือว่าเรายังใหม่กับเรื่องนี้ครับ อีก ระวังนะครับระวัง ระวังระวัง ระวังนะครับขึ้นดูครับ ลักเอาวัวคุยกันนะคุย ตะโกนดังๆดังเด้อ ขึ้นไปแล้วครับ ต้องระวังกันหน่อยครับ เราเป็นทีมงานมือใหม่ เทเลอร์ก็ได้ขึ้นครั้งแรกเหมือนกัน เทเลอร์นี่เป็นเทเลอร์ เพิ่งทำเสร็จครับ ขึ้นครั้งแรก แล้วก็ ตัวพี่ใหญ่แล้วก็เพิ่ง ได้ลองขึ้นครั้งแรกเหมือนกัน ใหม่ทั้งคู่ครับ ถือว่าใหม่ทั้งคู่ ถือว่าใหม่ เอาเลย ถือว่าใหม่ทั้งคู่ครับ เดี๋ยว มันจะขึ้นได้ปะ เออดึงไอ้ขยื่นรถมาน่ะ เออ เบาเบาเบา โอเคเบาเบาเบาเด้อ เบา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  โอเคครับโอเคโอ้พักไว้เลย ไปไปไปเบาเบาพี่ เบาเบาเบาอันนี้เราดึงรถมาฮะโอเคครับ ถ่ายน้ำหนักมาครับ ถ่ายน้ำหนักมาถ่ายน้ำหนักมา โอเคโอเคถือว่าใช้ได้ครับ เป็นไปได้ดี ไปได้สวยไปได้สวยครับโอเค รถเราถือว่าใช้มา20 ปีแล้วเนี่ย เรามานาน นี่ก็โอ้สวยงามครับสวยงามสวยงาม ถือว่าใช้ได้ โอเคโอเคโอ้มาได้มาได้ สวยงาม มันต้องมีความชำนาญในการขึ้นลงบ่อยมากนะครับเพราะแบบเนี้ย มันเป็นเรื่อง ความยังใหม่ ใหม่ทั้งทุกคน เนาะ คลิปนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ขอจบคลิปไปก่อนฝากกดติดตามสุรัตน์แอคคาเวนเจอร์สุรัตน์โลกขุดโคกท้องนาครับมีงานมีการ ผมยินดีรับใช้นะครับผมฝากด้วยนะครับ